ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อเวลาขณะนี้ก็ห้านาฬิกานะครับห้าสิบแปดนาทีวันนี้ก็จะเป็นวันอาทิตย์สีแดงตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นสองค่ำเดือนเก้าปีมะเส็งนะครับ เช้าเช้านะครับเราก็จะมาดู ภูมิอากาศ นะครับของ สามแยกกวนบุญหรือสามแยกเต่างอยนะครับ ถนนสองสองแปดเจ็ด หลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า และถนนสองสามสามเก้านะครับตอนเช้าๆนะครับเราจะมาได้ดูภูมิประเทศ นะครับตอนนี้ก็ฝนตกดิน เบาๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทาง ด้านทิศตะวัน ออกนะครับของสามแยกเต่างอยหรือสามแยกกวนบุญนี่นะครับ ทางนี้ก็จะไป สองสามสามเก้านี้ก็จะ ไปสกลนครนะครับก็จะผ่านบ้าน กวนบุญ บ้าน ห้วยหวด บ้านนาหลวง บ้านบึงสา บ้านโคกงอย บ้าน เต่างอยเหนือ บ้านเต่างอยใต้ แล้วก็ เลี้ยว ขวาก็จะไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสามห้าแปดนะครับ ก็จะไปออกโนนหอมไปจด ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสอง เก้า สกลนคร ธาตุพนมนะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายก็จะ ออกศรีวิชาก็จะไปออก ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหนึ่งสาม สกลนคร สมเด็จกาฬสินธุ์ อันนี้ครับอันนี้ก็จะเป็น ทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นี้ก็จะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกนี้ก็ ไปตาม ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองแปดเจ็ดนะครับก็จะไป ผ่าน บ้านกกอกสี่กิโล บ้านกกตูมแปดกิโล บ้านมะนาว ยี่สิบกิโล บ้านพังแดงสามสิบกิโลก็ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงอำเภอดงหลวง เลี้ยวขวาก็จะไป มุกดาหารเลี้ยวซ้ายก็จะ เข้าธาตุพนมนครพนมแล้วละนะครับไปถนน เส้น สองหนึ่งสองนะครับ อุบลราชธานีหนองคายนั่นแหละอันนี้ก็ไปเป็น ด้านทิศตะวัน ออกนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านทิศใต้นะครับก็ ทางตันนะครับด้านทิศใต้นี่ก็ มองไปมีแต่บ้านนะครับกับป่าแล้วก็ภูเขานะครับเป็นทางตัน ส่วนทาง ด้าน ทิศ ตะวันตกนะครับก็จะไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสอง แปดเจ็ดนะครับก็จะไป บ้านขัวสูง บ้านป่าไม้พัฒนา บ้านนาโคกกรุง บ้านสารแวะ ผ่านน้ำตกตาดทอง ไปบ้านโพนพิสัย บ้านโพนมาดี บ้านน้อยนาตาหลิว แล้วก็ไปออกถนนสองสองเก้าหนึ่งนะครับเลี้ยวซ้าย ก็จะไป เขาวง กุชินาราย โพนทอง นะครับแล้วก็เสรภูมิร้อยเอ็ด อุบลราชธานียโสธร นะครับสุวรรณภูมินะครับไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไป นาคูนะครับ ห้วยพึ่ง หรือสร้างค้อ นะครับ สมเด็จ แล้วก็ตามไปด้วยจังหวัดกาฬสินธุ์นี่นะครับก็ รายงานให้ช้าให้ทราบนะครับตอนเช้าๆสำหรับด้านทิศเหนือนี่นะครับเขาเรียกว่าทิศเหนือ ทิศเหนือก็จะไป ก็จด ตีนเขานะครับจดป่าพอดีนะครับทิศเหนือทางตันไม่มีทาง เพราะว่าถนนเส้นนี้ นะครับก็จะเป็น ถนน สามแยกนะครับ ซึ่ง ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสามสามเก้า มาบรรจบ ถนนสองสองแปดเจ็ดนะครับ ก็มาสิ้นสุดอยู่ตรงสามแยกนะครับสำหรับถนน สองสามสามเก้านะครับก็จะมาสิ้นสุด ทาง สามแยกเต่างอยหรือสามแยกกวนบุญนะครับ ถ้าจากสามแยกกวนบุญไปก็จะ ไปออกบ้านศรีวิชานะครับ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสกลนคร ซึ่งมีความยาวสี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสามสามเก้านะครับ สำหรับทางหลวงหมายเลข สองสองแปดเจ็ดนี้ก็จะมีความยาว แปดสิบสองกิโลเมตรนะครับจาก อำเภอดงหลวง นะครับถนนเส้นนี้ก็จะมีประวัติศาสตร์ ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็จะมี นะครับเป็นพื้นที่ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับ ที่เข้ามานะครับคุมปกครอง นะครับชาวบ้านที่อยู่ห่างไกล ความเจริญนะครับห่างใจเจ้าหน้าที่เข้ามาไม่ถึง อันนี้นะครับก็จะเป็น ที่มองเห็นภูเขาด้านหน้านี้ก็จะเรียกว่าภูป่าพางนะครับ ภูป่าพางก็จะมีความยาวจาก สามแยกกวนบุญหรือบ้านกวนบุญไปถึงบ้านเกือบถึงบ้านกกอกนะครับก็จะไปจดที่ ภูเหล็กไฟ ถนนที่นี้จะไปจดภูเหล็กไฟ ส่วนถนน ด้านหลังบ้านหลังคาสีเหลือง หลังคาสี ม่วงนะครับก็จะเป็น ที่แหลมๆนะครับอยู่นั่นก็จะเป็นภูผาป่องนะครับเขาเรียกว่าผาป่อง ด้านอันนี้ก็จะเป็นภู ใต้เท้านะครับใต้เท้า ส่วนด้านทิศเหนือนะครับด้านทิศเหนือ นี่มีติดป่าแล้วก็นี้เป็นภูเขานะครับนี่ภูเขาเขาเรียกว่า ภู อันนี้เขาเรียกว่าภูประสานนะครับภูประสาน ส่วนด้าน อาทิตย์ ตะวันตกไปตามถนนนี้ ไม่มี ไม่มีนะครับไม่มีภูเขาก็จะ เป็นทางโล่งไม่เป็นทางตัน ทางตันก็จะมี ทาง ทิศ ใต้นะครับ กับทิศเหนือนี่นะครับทิศใต้กับทิศเหนือ สำหรับทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็จะไป ออก สู่ขึ้นเขา ผ่านอุทยานแห่งชาตินะครับสองสาม สามเก้านี่ผ่านอุทยานแห่งชาติภูผายน นะครับเข้าสกลนคร นะครับอันนี้ก็จะเป็น ก็จะมีคลื่นโทรศัพท์นะครับตรงสามแยกนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ใครสัญจรไปมาก็จะมีคลื่นโทรศัพท์เสาอยู่สามสองต้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่อง หมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับขอบคุณวันนี้ครับ